ครับผมที่นี่ต้มปลาแอบแซ่บนะครับผมวันนี้เราจะพาไปดูบรรยากาศการจัดอาหารทัวร์นะฮะ ไปกันเลย ครับผมร้านเรารับจัดอาหารทัวร์ด้วยนะครับผมจากกรุ๊ปทัวร์ทั่วประเทศนะครับผมนำเสนออาหารอีสานไทยพื้นบ้านท้องถิ่นตามฉบับของ แอบแซบนะครับผม ร้านรองรับคนได้สูงสุด 200 คนนะฮะมี 3 บรรยากาศนะครับห้องแอร์พัดลมแล้วก็บรรยากาศโซนด้านนอกครับผม3ฤดูกาลนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกอาหารเองได้หรือว่า จัดตามใบเสนอที่ทางร้านแจ้งไปให้ได้ทั้ง 2 รูปแบบเลยนะครับ การจัดจะมีทั้ง 6 คนแล้วก็ 8 คน ต่อโต๊ะนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้มีโปรโมชั่น ทั้งส่วนลดจากบิลนะครับ ส่วนลดจาก รายการแถมอาหารฟรีสำหรับ staff แล้วก็คนขับรถนะครับ ข้าว refill น้ำแข็ง refill โอ้ จัดเต็มขนาดนี้ติดต่อกันเข้ามาได้ทุกวัน 24 ชั่วโมงเลยนะครับ สวัสดีครับ